วันนี้คลิปนี้นะฮะจะเป็นอีกหนึ่งร้านลับนะครับที่อยู่มานานแล้วเขาบอกว่าอร่อยมากเป็นอาหารตามสั่งแบบคนจีนทำพี่ว่าคนจีนทำก็น่าจะมีแบบสไตล์จีนๆหน่อยนะอ่ามันจะไม่เหมือนแบบที่อื่น อืม เปอร์อันนี้ว้าวเลย ไม่เหมือนไก่กระเทียมที่เคยกินมาไม่เหมือนหมูกระเทียมที่เคยกินมาเลย สวัสดีครับอยู่ผม อาร์ อี อี อาร์ นะฮะผมตอนนี้ข้างหลังคุ้นๆกันไหมทุกคนน่าจะคุ้นนะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ถนนสันติภาพนะครับวันนี้คลิปนี้นะฮะจะเป็นอีกหนึ่งร้านลับนะครับที่อยู่มานานแล้วอยู่ใกล้บ้านแต่ไม่เคยได้ลิ้มลองเลยก็เคยกินปะ
ไม่เคย
สักครั้งหนึ่งเคยกินไหม
เหมือนไม่รู้ว่าเคยกินว่าเหมือนเคยมาซื้อกะเพราหรือเปล่าจำไม่ได้ละ
ร้านที่เราจะมากินอันนี้นะครับมีชื่อร้านว่าเจ๊ลั้งอาหารตามสั่งสูตรอาม่าอ่าครับผมนี่ฮะร้านนะฮะจะตั้งอยู่ระหว่างตอกถั่วเพาะหนึ่งนะครับก็อยู่ถนนสันติภาพตรงข้ามกับบ้านตอกถั่วงอกหรือไม่ก็ก่อนถึงนี่ร้านเจ๊ไหมยำเจ๊ไหมแล้วก็ตรงนี้เห็นหัวมุมนั่นก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ๊เปิ้ลซึ่งนั่นก็เป็นร้านตำนานเหมือนกันคือตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงถ้าเลยจาก สิบเอ็ดโมงเนี่ยไม่ทันกินแล้วแต่ว่าไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูครับว่าจะอร่อยรสชาติจะเป็นยังไงฮะแต่วันนี้เราขอกินที่เจ๊ลั้งอาหารตามสั่งก่อนเพราะว่าอันเนี้ยเป็นพวกพวกกันแนะนำมาอ่าเป็นพวกพวกกันแนะนำมาคือที่เขาจะอยู่ในซอยซอยนี้เขาบอกว่าอร่อยมากเป็นอาหารตามสั่งแบบคนจีนทำพี่ว่าคนจีนทำก็น่าจะมีแบบสไตล์จีนๆหน่อยนะอ่ามันจะไม่เหมือนแบบที่อื่นก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเขาดีอย่างที่มีคนบอกมาไหมงั้นเราจะได้เสี้ยๆเราซื้อเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะร้านแบบสไตล์แบบนี้เลยเรียบๆง่าย
อันนี้มีคุณมี list เมนูมาแล้วใช่ปะ
ๆมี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 คิดเมนูมาแล้วว่าจะกินอะไรมั่งเป็นเมนูแบบแนะนำเลยนะฮะแล้วก็ดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยครับโอเคครับเดี๋ยวไปสั่งอาหาร มาผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราสั่งมาทั้งหมดสี่อย่างนี้เรามาลองกันดูนะฮะก็นี่กวยเซนหมี่กวยเซนหมี่เนี่ยเขาจะมีเป็นทั้งเส้นกรอบกับเส้นผัดอันนี้คือเราสั่งเป็นเส้นผัดเพราะเส้นกรอบเนี่ยคือทุกคนน่าจะเคยเห็นเป็นเป็นพวกร้านหน้าอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้เราสั่งมาเป็นแบบเส้นผัดนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยดูแบบจีนๆเลยนะคือมีเห็ดด้วยอย่างเงี้ยหอมนะแล้วก็เป็นนี่ไก่ทอดกระเทียมแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่มีนะเนี่ยน้ำจิ้มสุกี้ขอเองเดี๋ยวเรามากินไก่กระเทียมกับน้ำจิ้มสุกี้กันแล้วก็เป็นแกงจืดหมูสับเกี๊ยมบ๊วยแล้วนี่ก็คือข้าวผัดขี้เมา
อันนี้ขอเอง
เฮ้ยขาดอีกอย่างกุ้ง
เออใช่
เออกุ้งเดี๋ยวต้องตามเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตามเขาจะเป็นกุ้งผัดพริกใส่พวกหอมใหญ่อะไรอย่างงี้ราดข้าวเออนั่นนั่นก็น่าจะทีเด็ดครับผมมาเดี๋ยวผมขอลองชิมนี่ก่อนเลยแล้วกันทุกคนดูแล้วเหมือนก็คือเป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับแต่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอชิมก่อนเดี๋ยวผมค่อยโม้ อืมอันนี้รสชาติก็คือคล้ายราดหน้าเลย อืม เปิดน้ำราดหน้าเขาดีว่ะอันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้หวานเลี่ยนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เหนียวไม่ได้เหนียวแบบเหนียวเกินนะมันเข้มข้นอ่ะพอกำลังจะไปแบบว่าความหวานของราดหน้าตัวแป้งเขาอะพอโดนตัวเส้นอะก็ดึงกลับเลยเหมือนเส้นบะหมี่อะเรากินเส้นบะหมี่กับราดหน้าดูแล้วแล้วเส้นเขาแบบมีความไม่ไหม้เกรียมๆหน่อยนะ อืมอันนี้ก็จะได้ทั้งกลิ่นกินมีแบบผัดมาเลยอยากกินเกรียมอ่ะอร่อยอันนี้อร่อย
เส้นที่ทอดแหละแต่ไม่ได้ทอดเอาไปแบบจี่กระทะให้แบบไม่ไหม้ใช่
ใช่แต่เขาเป็นจีกระทะเฉยให้ไม่ไหม้ใช่ไหมอ๋อก็คือไม่ได้ผัดอะไรเยอะก็แค่ไปจี่เฉย
ใช่ใช่ใช่ให้มีกลิ่นแบบกลิ่นกระทะ
หอมอ่ะเออแล้วแบบหวานนวลๆเข้มข้นถ้าถามว่าเหนียวไหมมันก็ไม่ได้เหนียวอะไรขนาดนั้นฮะ อืม อืมดูดูเส้นนี่จีแบบจีไหม้เลยนะ
อืม
อืมอันนี้มาควรสั่งอร่อยจะทำแบบจานต่อจานนะที่เนี่ยเนาะ
อย่างแกปรุงเองด้วย
ปรุงทุกจานกินคู่กับไก่ยอดมะพร้าวแล้วก็เห็ดอันนี้นวลจริงเปิดเดี๋ยวผมงออร่อยขออนุญาต เยี่ยมบวยเอ้ยเขาใส่อะไรด้วยอ่ะ
มันคือบ๊วยไอ้เหลืองๆเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวชิมน้ำอ๋อ อืม อันนี้เปรี้ยวเลยไม่จืดไม่จืดแล้วนะอันนี้ไม่ได้แกงจืดแล้วนะ
เกี๊ยวบ๊วย ใช่มันใส่เกี๊ยวบ๊วยไปอย่างเงี้ยรสชาติมันจะเปรี้ยวๆ
อืมเปรี้ยวพี่อันนี้พี่ก็กินไม่เป็นว่ะ อืมแต่ก็ตัดตัดนะกินคู่กันเนี่ยคือผมไม่เคยลองอ่ะรสชาติเนี่ยคือผมไม่คิดว่ามันจะเปรี้ยวอันเนี้ยที่ค่อนข้างที่จะเปรี้ยว อืม เปรี้ยวจริงตัวหมูนุ่มหมูสับบดรวมกันแล้วก็อร่อยถ้าใครไม่เอาเปรี้ยวคิดว่าจะได้แกงจืดอ่ะกินแต่หมูสับหมูสับก็อร่อยแต่ถ้าเปรี้ยวไม่คุ้นไม่คุ้นจริงๆมาขอลองข้าวเลย ข้าวผัดขี้เมาคนเรานี่ก็สรรหากินอะไรแบบเมนูแบบหลายๆอย่างเนาะแล้วเมนูที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับผัดต้มแกงยำคือมีครบเลยอ่ะ
ใช่เมนูเส้นเมนูข้าวเมนูยำมีหมด
อาหารมังสาก็มีนะมังสาก็มีแล้วแต่จะสั่งเลยมีจัดให้ได้หมดเลย อืม เฮ้ยหมูเขานุ่มอ่ะอันนี้สั่งมาแบบระดับเมาไม่มาก อืม อร่อยมันเหมือนหลายๆอย่างรวมกันอะไปทางเผ็ดเนาะเริ่มเผ็ดละนี่ใบกะเพราเปิม
ก็ใส่หมดอะพวกใบกะเพรามันก็เหมือนผัดขี้เมามาม่าผัดขี้เมาอ่ะแต่แค่แบบเป็นข้าว
ใช่ ใช่เพราะว่าพอเคี้ยวอ่ะโดนตัวข้าวจะคิดว่าเป็นข้าวผัดเลยข้าวผัดสักพักหนึ่งมาเริ่มมงเริ่มเผ็ดมากินกระพงกินกะเพราอุ้ยนี่ครบเครื่องเลยแล้วหมูยังนุ่มเลย อืม อืมข้าวแบบนี้พี่ชอบใส่ผักมาค่อนข้างเยอะนะกะหล่ำปีก็มี นี่อร่อย อืม โอ้อันนี้คือแบบว่าข้าวเขาแฉะๆแบบผัดรวมกันแบบมันๆเนี่ยอร่อยโอ้ เริ่มเผ็ดเริ่มอันนี้เริ่มเผ็ดไปมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะหล่นขอลองนี่หน่อยครับเมนูนี้เขาบอกมีคนแนะนำมาเขาบอกทีเด็ดเดี๋ยวขอลองกินแบบเปล่าๆก่อนไก่กับข้าวก่อนก็คือไก่กระเทียมเขาแยกทำยังไงนะก็คือแบบว่าที่อื่นจะค่อยใส่ในกระทะใช่ปะก็คือหมูอะไรจะค่อยใส่ในกระทะพวกขิงอะไรเงี้ย
ทีเขาจะแบบบางที่ก็เอาหมูแบบทอดไว้ก่อนแล้วเอ้ยทอดทีหลัง
ต่างหาก กระเทียมก็ต่างหากแต่ที่นี่คือคลุกเคล้าลงไปเลยมีกระเทียมมีใส่ขิงลงไปด้วยให้มังหวะ อืม เปอร์อันนี้ว้าวเลย ไม่เหมือนไก่กระเทียมที่เคยกินมาไม่เหมือนหมูกระเทียมที่เคยกินมาเลยความหวานมาจากไหนวะอืม
ก็เหมือนหมักแล้วก็ทอดไปเลยอ่ะ
แล้วคือรสชาติขิงนี่หอมมากหอมนุ่มมากขิงนี่แบบมันกลิ่นขิงออกมาเลยอ่ะแบบอ่อนๆกลิ่นขิงอ่อนๆนะครับกระเทียมอ่ะโอ้โหหวานๆอ่ะ หืม หืมฉ่ำมากอันนี้ฉ่ำ มันเหมือนรสชาติอะไรวะไม่ถูกว่ะกลิ่นขิงชัดเจนเลยอันนี้จะว้าวเลยเบอร์แต่ไม่รู้ว่ามึงจะชอบหรือเปล่าว้าว
ลองจิ้มลองจิ้ม
เนี่ย ไก่กระเทียมกับน้ำจิ้มสุกี้ครับ ไม่ได้เข้ากันเลย อยากสรรหากินนะนี่เขาแบบหอมมาเลยอ่ะแล้วมันมีความเปรี้ยวอ่ะน้ำจิ้มสุกี้อ่ะแต่เนี่ยคือเขาออกทางหวานอ่ะผมว่ากินเปล่าๆดีกว่าครับกินแบบนี้ดีกว่า เนาะเพื่อลองมั่ง
เปิดที่โกยซีหมี่ก่อนผมก็เป็นคนชอบกินโกยซีหมี่แต่ปกติกินแบบผัดไม่เคยกินแบบ
แบบกรอบแบบเส้นกรอบเหรอ
อืมไม่ปกติกินแบบกรอบอืมคล้ายๆนี่พี่โกยซีหมี่ของฮาแยกข้าวหน้าไก่อะ
อ่าอ่าอ่า
เส้นจะเออเส้นจะเป็นคล้ายๆกัน
อ๋อเออลืมไป
มีแบบเค็มๆหวานๆแล้วก็หอมไม่รู้เขาใส่ตัวอะไรที่มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของมันอะอันนี้ขาดอะไรปะขาดหน่อไม้
อืม แต่ได้แทนมาเป็นยอดมะพร้าวไง
อืมแบบนี้หอมกลิ่นไหม้แล้วรสชาติเขากำลังดีนะ
เฮ้ยบ้าถ้าใส่หน่อไม้มันก็จะไม่ใช่ดิเอ้ยมันก็ใช่ที่นู่นเขาก็กวยซิหมี่เขาใส่หน่อไม้เนาะ
ใช่
แล้วสูตรแล้วสูตรจีนเหมือนกัน
นี่ถ้าผมกินผมก็จะปรุงพริกแล้วก็ติดโถอันนี้ความชอบส่วนตัว แต่รสชาติเขาอร่อยหวานให้มันกำลังดีเดี๋ยวนี้เราเข้าไปกินข้าวเดี๋ยวจะรสชาติมันจะโดดไปแต่มันเปรี้ยวแน่ๆอยู่แล้ว
เปรี้ยวเกินเลย
อืม
อันนี้เปรี้ยวเกิน
บ๊วยเลยหมูสับก็น่าจะมีหมักมานิด
ใช่กลิ่นพริกไทยออก
ๆอืมเปรี้ยวแต่หมูสับนุ่มแล้วเนี่ยผมว่ารสชาติของมันน่าจะเป็นแบบเอกลักษณ์ของมันเลย
ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่คือมันเป็นรสชาติของเขาอะเออมันเปรี้ยว
รสชาติบ๊วยอ่ะ
เออ
อันนี้มันมันผัดแห้งไม่ได้อยู่แล้วมั้งข้าวผัดขี้เมาเนี่ยเพราะมันมันใส่เครื่องปรุงแบบ อืมเผ็ด เข้าไปก่อนนี่คำขี้เมามาก่อนเลยเผ็ดมาก่อนเลย ผมขอเพิ่มพริกน้ำปลาหน่อย มันจะอารมณ์เหมือนข้าวผัดแต่เป็นขี้เมา
เนาะคือมันได้ได้ได้หมดทุกรสชาตินะนะทั้งเป็นข้าวผัดแล้วเป็นข้าวกะเพราแล้วก็เผ็ดขี้เมามาอีก
อืม รสชาติมันไม่ได้ออกอะไรมากแต่มีความเผ็ดแล้วก็แบบเหมือนมาม่าผัดขี้เมาอ่ะมีเค็มๆหวานนิดๆกับหมู
หมูนุ่ม
อืม หมูนุ่มเขาดีนะไม่รู้หมูไก่เขาหมักมาหรือเปล่าแต่ดีมากเดี๋ยวลอง
มานี่ลองนี่ ตัวทีเด็ดตัวทีเด็ด
อืมกลิ่นหอม อืม แปลกจะดี
ไม่เหมือนที่เราเคยกินมาแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันๆอ่ะ
กินขิงกับกินกระเทียมเข้ากันแบบขิงมันขิงแบบรสชาติหวานออกแบบหวานเค็มแล้วหอมเออ
เออแต่เป็นขิงที่ไม่ฉุนไม่ฉุนเนาะไม่ฉุนขิง
พอคือรวมกันแล้วแบบเรื่องมันได้ครับมันจะมีความกรอบๆนิดๆหอมแล้วก็มีกระเทียมเข้ามาตัด อืม มานี่ลองกับ น้ำจิ้มสุกี้ อืม
มีเข้าไหม
มันมาช่วยตัด ผมว่าใครที่ชอบน้ำจิ้มสุกี้อ่ะจะชอบแต่ผมว่าธรรมดาเขาอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็มีสั่งอะไรเพิ่มไหม
กุ้ง
กุ้งผัดพริกอะไรไม่รู้
กุ้งผัดพริกหอมหอมหอมใหญ่
ใครมานะลองเมนูนี้อันนี้ดูอร่อยจริง
คือตอนนี้ถูกใจโกยซีหมี่กับไก่กระเทียม
อืมใช่ อันนี้ผมว่าเผ็ดได้อะไรได้แต่แบบรสชาติที่เมามันยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ก็แบบเป็นแบบจีนๆไปเลยเนาะทุกอย่างเนาะค่อนข้างอ่าคนจีน
แบบนี้ คือว้าว
แล้วราคานี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่เนาะ
ไป น่าจะหกสิบเจ็ดสิบไหม
อืม
แต่เขาไม่มีติดป่ะ
โอเคไปสั่งอันนี้กัน
เดี๋ยวไปสั่งเพิ่ม
อ่ามาแล้วครับอีกหนึ่งเมนูอันนี้จะเป็นกุ้งผัดพริกแล้วก็ใส่พวกหอมใหญ่แต่ว่านี่มียอดมะพร้าวแล้วก็มีผักอื่นด้วยนะต้นหอมต้นหอม
เมนูนี้ก็แปลกนะ
เอออันนี้เมนูแปลกๆอีกหนึ่งเมนูนะครับกุ้งแล้วตอนนี้คนเริ่มมาทยอยมาเรื่อยๆนะประมาณช่วงเที่ยงนะฮะร้านนี้นะฮะก็เปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงอยู่ทุกวันอาทิตย์ลองมาชิมกันคือทุกอย่างอะคือหน้าตาแบบจะไปแบบเอาจริงนะเห็นอีแกผัดอะก็เหมือนแบบเหมือนกินอยู่ภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยเลยนะถ้าคนเป็นคนจีนทำเมนูผักผักคลีนคลีน อืม แบบนี้กินง่ายนะกับพวกผักเนี้ย อืม อืมหวานหวานฉ่ำๆเลยเหมาะเป็นอาหารตามสั่งแบบใครหิวแบบตอนมื้อกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะมาซัดได้เลย อืม อันนี้อร่อยครับรสชาติดีหวานหวานเลยแล้วแบบใครที่ชอบกินผักแบบกรอบๆนะเออร้านนี้เลย
อันนี้แบบพวกเมนูผัดอะไรพวกนี้เขาจะเอาผักไปลวกก่อนอย่างผักคะน้าหมูกรอบเนี่ยเขาเอาคะน้าไปลวก
อืมเขาทำแบบเมนูนึงแบบดูง่ายๆอ่ะแต่คือเขาทำหลายขั้นตอนมากเลยเนาะอย่างขิงนี่ก็เมื่อกี้ก็เห็นทอดก็มีผัดผัดขิงก่อนปลาไม่ใช่ก็เห็นเอาปลาไปทอดก่อนอยากลองเลยมาเดี๋ยวเปิ้ลลองเมนูนี้เนาะ
เหมือนคล้ายๆผัดกะเพราอะแต่แค่มีใบกะเพรา รสชาติก็ออกจะคล้ายๆนะมีเผ็ด จะแปลกตรงผัก
ผักค่อนข้างเยอะ
ใช่ผักที่ใส่นี่หลากหลายเลยผักคะน้าเนี่ยผมเห็นนะเขาผัดแบบลวกคะน้าก่อนแล้วก็มาผัดแบบเดียวเพราะหมูกรอบมันสุกอยู่แล้วไงเขาจะให้ผักมันยังกรอบอยู่ไม่ได้แบบเอามาผัดนานจนผักมันเละ
เออนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านลับเลยนะครับบอกเลยใกล้ๆวงเวียนยี่สิบสองใครผ่านมานี่ต้องแวะเลยนะครับเออใครมาไม่ได้กินเจเปิ้ลก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็ลองแวะร้านนี้นะครับเจ๊ลั้งนะครับนี่ตอนนี้บรรยากาศนะคนกำลังแบบมาเลยช่วงนี้ประมาณช่วงเที่ยงคนกำลังเริ่มมาแล้วนั่งในซอยลมโกดูพัดลมแน่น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 อันนี้คือเสี่ยงดวงนะครับว่าหล่นวันไหนมันต้องมีสักวันหนึ่งฮะที่มันหล่น อื
อันนี้แปลกก็ดีครับเมนูแปลกก็ดีไอหมูกระเทียมไก่กระเทียมอะผมเห็นคนหลายคนสั่งนะแสดงว่าร้านนี้เขาดีจริง
แป๊บเดียวอ่ะเผลอแป๊บเดียวอ่ะเราจะหมดแล้วอ่ะให้ชิมแป๊บเดียวอ่ะ
อร่อยจริงครับเมนูนี้
เอออร่อยจริงอ่ะ
เดี๋ยวเก็บสแปร์ก่อน
สุดท้ายนี้ <laughs> อิ่มมากต้องบอกเลยว่านี่ก็เป็นร้านลับอีกหนึ่งร้านหนึ่งนะแถวแถวถนนวงเวียนยี่สิบสองครับแล้วก็เป็นร้านที่ผมเห็นมานานแล้วด้วยแต่ผมไม่เคยได้กินสักทีเลยไม่เคยแบบแวะเลยฮะตอนแรกก็คิดว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะฮะแต่ว่าพอลองมากินแล้วอ่ะมันก็จะมีความต่างออกไปในแต่ละเมนูนะครับแล้วก็ที่เนี่ยที่อย่างที่บอกไปคือเมนูเขาค่อนข้างที่จะเยอะมาสามารถเลือกสั่งได้เลยนะครับแม่ค้าอาเจ๊แกเหมือนใส่ใจทุกขั้นตอนอ่ะคือแบบว่ามันไม่ได้ทำแค่ลวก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 ทำมาให้กินอย่างเดียวนะครับก็คือแบบว่าผ่านการปรุงกับมือเองทุกจานตอนนี้ยังผัดไม่เลิกเลยนะใครจะมาที่นี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านอาหารตามสั่งเจ๊ลั้งนะครับอยู่ถนนสันติภาพก่อนถึงวงเวียนยี่สิบสองหรือว่าก่อนถึงตอกถั่วเพาะหนึ่งหรือตรงข้ามโรงแรมตอกถั่วงอกไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะก็ลอง search search ดู
ใช่ไม่คาเฟ่อะเออคาเฟ่ตะทองงอกอะ
อ่าไปคาเฟ่ ไม่แต่จริง search ชื่อร้านอาหารแกก็ขึ้นถ้าไม่ขึ้นก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ให้โทรถามได้เปิดทุกวันหยุดวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะครับบอกเลยว่าถ้าลองมาชิมดูแล้วก็อาจจะให้เป็นหนึ่งอีกหนึ่งร้านอาหารตามสั่งอะไรที่ถูกใจนะแต่ละเมนูเนี่ยมันจะมีความแบบว่าถูกปากไม่เหมือนกันนะครับบางอย่างผมอร่อยบางอย่างคุณอาจจะไม่อร่อยก็ได้เออก็ลองมาชิมดูนะครับใครที่เคยชิมแล้วหรือว่าคนเก่าแก่ก็อาจจะเคยมากินร้านนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Art Eat Eat Art เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเปิ้ลขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ